รอครับรอคุณนะคุณใดเฮวสบายดีทุกท่าน FC วันนี้จะไปล่ากุ้งฝอยนะผม ดักกุ้งฝอยนะครับ FC นะ ป๋องเราที่ทำเมื่อวาน FC โอ้โห โอ้ถุงรั่ว แต่เด้ มาร่วมมาเลยสินะโอ้ย นี่เหยื่อของหาปนินนะผม FC นะ โอ้ย อ่ะ ถุงแตก ถุงแตกถุงแตกนะผม มา ถุงนี้มาลุ้นกันถุงนี้ไม่ใส่ก่อน อ่างเก็บน้ำนี่สินะอ่างเก็บน้ำนะครับผม เปลี่ยนแนวหาอยู่หากินก่อนนะครับ หาแต่ปลาอะไร นี่หากุ้งนะครับผม อยากกินกุ้งหากุ้งนะครับ ใส่กระป๋องโคกนะครับเซ็ต วันนี้คลิปครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้มาลุ้นกันต่อเช้า หมาหรือไม่หมาครับนะ ต่อใส่ลายโตลายกระป๋องนะไอ้ทีนะ รวมกันนะครับผม ปุ๊บ โอ้เยอะอย่างวะเฮ้ย ไม่ได้ให้มันรู้ไป ตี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  เฮ้ย ดูก่อน เหยื่อ เก็บหัวหางปลานิลนะหัวปลานิล หางปลานิล อ่ะ รีบทำก่อนนะรีบทำก่อน นี่นะครับ ไปที่บุกนะ บุก ไปเบิ่งน้ำอ่างกันนะครับผม ก็มาถึงอ่างเลยนะ อ่างเก็บน้ำครับ นะครับผม เราได้ดักฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เอฟซีนะ น้ำหลายมันก็บ่ได้นะครับผม ช่วงน้ำน้อยๆ มันสิได้กุ้งนะครับผม เอฟซี น้ำหลายก็บ่ได้นะครับผม อ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง โอ้ กระป๋องล้นนี่ <laughs> ไปบ่ แม่นบ่ แข่งบ่ มื้อเช้าบ่ แข่งหลายบ่ ลุงแม่ม ลุงแม่มนี่ ลุงแม่มพนนครับผม นี่เรามาถึงแล้ว เอฟซี มาถึงแล้วครับ ที่ดักกุ้งเรา น้องลุงแม่มก็ดักกันฝั่งพุ้นนะครับผม เดี๋ยวถ่ายชนลุงแม่มก่อน กี่โลบ้างไหม 30 เออ สูสี สูสี มาแข่งกันเลยเฮา คือกันนะ เลย เราได้ของปีนี้ จบแล้ว ง่าย ง่ายนะครับผม ลึกหน่อยนึง นี่ ไหน เนี่ย ถ้าฝนตกน้ำท่วมไม่จบเลยทีนะ หายหมดเลยของเรา <laughs> ลุ้นให้ฝนตก ไม้เรามาสั้นหนึ่งครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มายามแต่เช้านะครับผม มาได้ลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อเช้ากุ้งฝอยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม รอครับ รอ สวัสดีครับ